เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาว งวดวันศุกร์ที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอังคาร พุธกลางวัน พฤหัสและวันศุกร์เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567 มีเลขมงคลดังนี้ 02468 จับคู่ 3 ตัวเด่น 024 026 028 246 248 468 460 680 682 และ 804 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 02 04 06 08 24 26 28 46 48 และ 68 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อของคุณจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำ หรือคันที่นั่งในวันเสี่ยงโชค นอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขาย เลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับถนนหนทาง ซื้อที่ดินถวายวัดร่วมบุญนะสร้างทางเข้าวัด เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 17254 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยในวันเสี่ยงโชค เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 10265 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคุณนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือถ้าท่านใดมีบูชาตาไข่เลขธูปตาไข่หรือถ้ามีกุมารเลขล็อตกุมารก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงของคนวันอังคารให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก หรือจะทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 80129 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของแม่ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงของคนพุธกลางวันนะคะ โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดหรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้กับท่าน เลขสลิปเงินโอนให้แม่หรือเลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 35196 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคุณนั้นจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆอายุ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้เสริมดวงคนพุธกลางคืนให้ทำบุญกับเด็กหรือมูลนิธิเด็กต่างๆเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน61942ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขตัวเก่าเลขตัวเดิมนะคะหรือถ้าช่วงนี้ท่านใดไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส20158ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์18209ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณนั้นจะมาจาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเสริมดวงคนวันเสาร์นะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนต่างๆตามโรงเรียนหรือตามวัดที่เขาต้องการเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์12478อย่าลืมนะคะเวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวัน สำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ